นี่พี่น้องครับ หลังจากที่เราขี่รถไปประมาณ
80 กว่าโล
10 โล
อันนี้อันเดียวกันบ่พ่อกับอันนี้
อืมเมืองเก้า
เดียวกันนะ
อืมอร่อยนะอืม
เอาพิจารณา ที่จริงเนี่ยอันนี้มันใส่
ไปเอาถ้วยมา
บ่รู้แล้ว ที่จริงเนี่ยอันนี้มันวางปึกใส่ถุงซื่อๆก็ได้
แม่น อันนี้อิหยังพ่อวัน
แกงอิหยัง
พะแนงจั่งใดคือน้ำคักแท้ อืม อืม แซ่บหลาย กินพี่น้องกิน
เจ้าคือมักน้ำเย็นบ่ผมบ่ค่อยมักน้ำเย็น ผมว่ากินแล้วเป็น มันเย็น มามาพี่น้อง โอ้มีหม้อง อันนี้นั่งอยู่หลังเวทีพอดี ทุกเรียนเสื้อ หมอลำเพลินเงินล้าน มากินข้าวพี่น้องครับหมอลำเพลินเงินล้านครับ
อันนี้อิหยังพ่อใหญ่วัน
เคยเห็นบ่เมนูพิเศษน่ะแกงหน่อไม้ส้มใส่ลูกชิ้น
อืม อือ
แกงหน่อไม้ส้มใส่ลูกชิ้นว่าติ
อืม
ป๊าด ข้อยก็เกิดหลายปีเดะข้อยของก็เห็นนั่นน่ะ
ได้ยัง
มามามา
ได้ยังกิน พี่น้องให้กันใช้เฮา กินข้าวกับท่านเจ้าอาวาสโอ้สุดยอดเลย
อืม
สำมาปีสำมาไป
อ้าวนั่งสันเขาได้ก็เป็น
ต้อง
นั่นอยู่ที่โยมได้อยู่ดิ
สึกแล้ว
ที่แรกใส่ผ้าคลุม เลยให้ไปเปลี่ยน
อืม
ถ้ากินข้าวนำกันบ่ได้ เลยไป
ผ้าขนหนูเหลืองมานั่น
อืม
ถ้ามื้อแลงข้อยยังสิห่ม มื้อแลงข้อยมีงานแล้วข้อย ไปมุดเอาอั่นไปลอยไปเอาอั่นเงินในกระทง
เออเขาเตรียมโฟมเนี่ยผมเตรียมโฟมใหญ่ไปนั่งดู นี่พี่น้องเอา ไปกินเขากับกล้วย ไปเบื่อเสียงเบื่อขายเขาแรกกินเขากับกล้วย
อืม
ปลอดโปร่งปลอดโปร่ง
ช่วงลำนี่ คนสิเหลือบ่ช่วงลำ
ลาวก็มีอยู่เดะพ่อ
แม่นบ่
อืม แต่ว่าของเรามันบ่ได้ลำโดน มันเต้ยหลายมันก็เขาเจ้าต้องอยู่อยู่แล้ว
หือ
ของเรามันเต้ยหลายแหม
อืม
บ่แซ่บก็ทำท่าแซ่บไปโลดจ้ะอือ
แม่น มันพอกินอยู่เดะนี่
ก็พอได้อยู่ ร้านมาติดใจเมนูเพิ่นว่าอยู่หั้นเนาะ อ่อมอั่นเอ้อผัดอิหยังดอกใส่หมู
อืม
รสชาติดีดีว่ะ ลงครัววาน
พะแนงแหม เต็งเล็ง
ใส่น้ำ หลายคักโพด ใส่ น้ำท่วมหัวอยู่มือพู้นเนาะ
อุ๊ยหนาว อืม อืม กินก่อน หิวข้าวเด้อมื้อนี้ เพราะว่าตีออก เพราะว่าเลาบ่มักหม้องงานหลายเด้อพี่น้องเลามักแบบสบายสบาย
อืม สำบายคักโพด จากนี้ไปหางานมื้อหน้าวันที่3เดือนหนึ่งพอดีหั้นแหล้ว เดือนหนึ่งพอดีพอดีเลย จั่งสิได้พ้อกันอีกพี่น้อง
ตัดต้นไหน
ต้นขามอะ
อย่าว่า
หือ
เรื่องจริงเราจะตัดแต่งของต้นนะบ่ได้ตัดออกเพิ่นออกตัดแต่งออก เพื่อความสวยงามแล้ววะ ครับ
มื้อวานงานอยู่บ้านข้อย ข้อยขายบัตรได้100ใบอะ
ที่ว่าจ้างสาวน้อยน่ะ
พี่น้องมาสนับสนุน
เดือนมีนานี่เนาะ
แม่น ข้อยตั้งเป้าไว้3,000ใบได้บ่ หึ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
100ใบ
เอออีกคนอยู่ในพออาจสิถึงเด้
เพิ่งขายมื้อวาน
อาจสิถึงเด้
ขายในออนไลน์เด้อ
ถึง
ทำบุญเนาะ พี่น้องมาทำบุญ ประมาณ10เลยเนี่ย
บ่ทันซิมอยู่ เมนูพิเศษ
แล้วเจ้าสิตะลึง
เมนูพิเศษพี่น้องแกง หน่อไม้ส้มใส่ลูกชิ้น
ซิมมึงเนี่ย
อันนั้นก็บ่ทันซิม โอ้ก็20 บาทนึงเนาะพอเขาเจ้าสิมาใส่ไก่ใส่กามันก็บ่ได้เงินนี่
เนาะ เพราะตัวเขาลงคออยู่เนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ